สวัสดีค่ะ วันนี้จะไปไหนกันคะ
ไปนั่งรถไฟครับ
ไปนั่งรถไฟไปที่ไหน
ไปพิษณุโลกครับ
เราไปซื้อตั๋วกันไหม
ครับ
ซื้อตั๋วกัน
อีกสักครู่ขบวนรถที่จะจอดเทียบชานชาลาต่อไปนี้ เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่ หนึ่งหนึ่งสอง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีเด่นชัย ปลายทางสถานีกรุงเทพ มีตั๋วโดยสารแล้ว นำสิ่งของและสัมภาระของท่าน รอการโดยสารชานชาลาที่หนึ่งค่ะ
Attention please, the coming train is the rapid train. Train number one hundred twelve. From Denchai to Bangkok. Passenger wish to travel by this train please. Boarding at platform one.
อุ้ย
ฝั่งไหนฝั่งนี้ฝั่งนี้ดีกว่า
ให้ตายเถอะ
อ้าวทำบอกก็ฟังแล้วนิด
มั่วแล้ว มันพังเอง
ไปแล้วปัน
นี่อยู่ที่ไหน
ขณะนี้เราอยู่บนสิ่ง ประดิษฐานโบราณตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าคือรถไฟไทยนั่นเอง เรากำลังจะไป พิษณุโลกนะครับ เราขึ้นจากสถานีหนองตม กำลังจะ ไปไหว้พระที่เมืองพิษณุโลก รถไฟก็ได้ออกแล้วครับ โอ้โห อันนี้เป็นบรรยากาศสองข้างทางนะครับ ก็เป็น แม่น้ำน่านนะครับ อันนี้อยู่ที่อำเภอพรหมพิราม ก็รถไฟมาจากเชียงใหม่ มุ่งหน้าไปกรุงเทพนะครับ รถไฟไทยก็นี่นะ อย่างที่เห็นเลยนะ ก็จะมีของขายนี่นะครับ เป็นเสน่ห์ของรถไฟไทย มีของขายเยอะแยะเลยนะครับ น้องปันซื้ออะไรครับเนี่ย มีข้าวผัดกะเพรา มีหลายอย่างด้วยนะ มีน้ำ มีข้าว มีอะไรเยอะแยะเลย ก็ขายราคาไม่แพงนะ เท่าไหร่นะ ข้าวกล่องยี่สิบบาทเลยนะครับ โอ้โห ยี่สิบ นั่งจากหนองตมไปพิษณุโลกก็ใช้เวลาประมาณ อ่า สามสิบนาทีนะครับ เนื่องจากระยะทางไม่ ไม่ไกลเท่าไหร่ เนาะ อันนี้เป็นขบวนรถเร็วนะครับ เป็นรถพัดลม ก็จะได้สัมผัส บรรยากาศแบบบ้านๆเลยนะ โอ้โห ทางนี้ทำนากันเยอะนะเนี่ยเนาะ รถพัดลมหรือเรียกว่ารถหวานเย็นนะครับ รถหวานเย็นก็คือ <laughs> ไปเรื่อยๆ ไม่รีบ โอเค เดี๋ยวไปพิษณุโลกกัน
ให้ปู่พาไปปู่พาไปพานรอปู่ด้วย
ตอนนี้ถึงสถานีพรหมพิรามแล้วนะคะ
ตรงโน้นลูก
แม่ทำไมเขาไม่ปิดประตูนี่เนาะแม่เนาะ
โปรดทราบที่นี่สถานีพรหมพิรามที่นี่สถานีพรหมพิราม ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งในขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่หนึ่งหนึ่งสองรับส่งผู้โดยสารจากสถานีเด่นชัยปลายทาง
เดี๋ยวต้องมีนักคนมาไล่เราตู้ที่เท่าไหร่อะ
ตู้ที่ห้า
เราคันที่ห้า
ห้องน้ำที่น่ากลัว
ห้าต้องไปอีกปล่อยมันเรื่องนั่งนี้แหละ
เขาบอกว่า
เดี๋ยวก็ลงแล้วเนี่ย
เออเขาบอกว่าเดี๋ยวเราก็ลงแล้วเขาบอกว่าให้
คันที่ห้าต้องไปอีกใช่ป่ะ
ไปอีก
เป็นสถานีต่อไป
นี่คือคันที่สาม
ห้องน้ำไม่น่าใช้เลย
ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟในการโดยสาร
เป้ก็โดนไล่
ระหว่างไปไหนที่ว่าทางรถไฟจะได้รับใช้ทันทีขอบคุณค่ะ
เราซื้อของมาด้วย
มันบ๊ายบายเราจะไป พิษณุโลก
ใหญ่มากเลยต้นไม้
อันนี้ย่าปันนะคะ
ตั๋วตั๋ว
ตั๋วเป้
อย่างนี้ เดี๋ยวก็ลง อันนี้หน้าแล้วมั้ง
ไปอีกหลายคันที่
อีกโอ้
ทั้งหมดยี่สิบ
สนุกไหมคะ
ซื้อตั๋วเดินรถธรรมดาไว้
หน้าตาไม่สนุกเลย
ขบวนนี้
มีอะไรบ้างใส่อะไรบ้าง
ขายข้าวขายลาบวัว
ก็ ลงนี่ใช่ไหม
ค่ะ เราถึงสถานีรถไฟพิษณุโลกแล้ว เดี๋ยวเราจะลงกันเลยนะคะ
เตรียมตัวลงแล้วค่ะ
เตรียมตัว
ลงสถานีพิษณุโลกแล้วค่ะ
ใครไม่ลงนู่นไปกรุงเทพเลย
ใครไม่ลงไปกรุงเทพจ้า
โดนจับ
โอ้ยจอดแล้ว
ดูหลานด้วย
อ้าวจัดแถวขึ้นเลยครับสามทับหนึ่ง
ถึงแล้วสถานีรถไฟพิษณุโลก
ผู้ความปลอดภัยของท่านผู้โดยสารผู้โดยสารผู้โดยสารโปรดเคารพใน
โบราณ
ทาง